ชนเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับ
ครับเมื่อสักครู่ผมเดินผ่านไปปรากฏว่ามีผู้ที่มาเฝ้าชมอยู่ในงานนี้ เป็นลมไปหลายคนด้วยกันขณะนี้เต็นท์พยาบาลเต็มไปหมดครับคับคั่งด้วยผู้คนซึ่งเมื่อสอบถามก็ได้ความว่ามาเฝ้าอยู่ตั้งแต่ตี 4หรือตี 5ก็มี
ครับ ก็เต็นท์พยาบาลต่างๆนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ได้โปรดเกล้าให้จัดไว้สำหรับ บรรดาพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงเวลานั้น ก็ได้ใช้กันนะครับ
เมื่อเช้านี้ที่บริเวณหน้าพระพลายกวัดพระเชตุพนนะครับก็มีเจ้าพนักงานพยาบาลของหน่วยแพทย์หลวงและหน่วยอื่นๆนะครับ
พระองค์ยืนยามประจำทั้งสี่มุมและจะวางยามไว้ตามบันไดลดหลั่นกันลงมา ซึ่งอีกทิศที่จะมาร่วมงานสนองพระเดชพระคุณในครั้งนี้
เชิญพระโกศ พระบรมศพซึ่งเมื่อกี้นี้นะครับเป็นพระรองทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานที่บนพระจิตกฐานในพระเมรุมาตรแล้วเจ้าพนักงานก็จะได้อยู่เมื่อครู่นี้เป็นพระรองทองใหญ่นั้นทำด้วยทองคำจำหลักแล้วก็ประดับนวรัตน์ต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นฝีมือช่างตั้งแต่ครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นก็เป็นของซึ่ง สำหรับโดยตำแหน่งพระบรมราชอิสริยศเวลาแห่โดยกระบวนเท่านั้นแต่ว่าเวลาที่จะพระราชทานเพลิงหรือถวายพระเพลิงกันจริงๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นพระโกศไม้จันทร์
พระโกศไม้จันทร์นี้จะถวายพระเพลิงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พระโกศไม้จันทร์นะครับในเวลาที่จะถวายพระเพลิงไม้จันทร์นี้ออกสู่สายตาท่านผู้ชมคงจะได้เห็นกันนะครับตอนนี้
ครับไม้จันทร์ที่ได้นำมาใช้ในงานพระราชพิธีครั้งนี้นำมาใช้สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือส่วนที่จะ นำมาแกะเป็นพระโกศประกอบเป็นพระโกศไม้จันทร์และอีกส่วนหนึ่งคือไม้จันทร์ที่จะถวายรุมถวายพระเพลิงเมื่อ
นะครับหลังจากนั้นไปแล้วก็คงยังเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้าชมได้ตามระเบียบการนำชมของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครับแต่ว่าไม่สามารถจะตั้งแสดงอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงได้เพราะว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องสถานที่นิดหน่อยเรื่อง โรงหลังคาที่ต้องการจะคลุมแดดคลุมฝนเนี่ยครับ
อันนี้เห็นจะเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ครับ
ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับ
ครับก็มีสายสะพายอยู่ด้วยกันที่เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในสมเด็จในพระบรมโกศอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับที่สำคัญที่เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของไทยก็มีด้วยกัน3องค์ด้วยกันนะครับองค์แรกที่อยากจะเรียนแนะนำก็คือเครื่องขัตติราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์เท่าที่เห็นอยู่นี่ดูเหมือนจะเป็นองค์ที่อยู่มุมซ้ายบนนะครับ มุมซ้ายบนที่เป็นสายสะพายสีเหลืองนะครับ ถัดมาในลำดับคู่เคียงกันนั้นนะครับที่เป็นสายสะพายสีชมพูอยู่มุมขวาของภาพนั้นก็คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายในนะครับ ที่เห็นในภาพย้อนกลับมาขณะนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือสายสะพายจักรีกับสายสะพายจุลจอมเกล้านะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ถัดลงมาด้านล่างอันนี้ดูเหมือนจะเป็นสายสะพายของต่างประเทศซึ่งมี2ประเทศนะครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเห็นจะเป็นของประเทศกรีซ
ครับ
ส่วนสายสะพายสีเหลืองขลิบแดงที่อยู่ด้านข้างนั้นคงจะเป็นของประเทศญี่ปุ่น นะครับสายสะพายสีเหลืองขลิบแดงที่มีดาราประดับไข่มุกนั้นของประเทศญี่ปุ่น หากว่าภาพจะขยับต่อไปทางด้านซ้ายมือนะครับขยับต่อไปทางด้านซ้ายมือคู่กันกับสายสะพายของ กรีซอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายสะพาย เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์สีเหลืองขลิบด้วยริมเขียวนะครับเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝ่ายในชั้นหนึ่งทั้ง3องค์ทั้งสายสะพายจักรีสายสะพายนพรัตน์และสายสะพายปฐมจุลจอมเกล้าสำรับของสมเด็จพระบรมราชินีครับ
ครับ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนั้นเมื่อมีพระชนชีพอยู่ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสวามีเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอยู่หลายครั้งนะครับจึงเป็นเหตุให้ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่สำคัญของนานาประเทศ ได้ทราบมาว่าสมเด็จในพระบรมโกศได้เคยทรงรับเหรียญรัตนาภรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ชั้นต่างๆของราชการต่างๆตรงนี้ขออาจารย์ธงทองช่วยกรุณาอธิบายนิดนะครับ
ครับ ครับเหรียญรัตนาภรณ์นั้นเป็น
ด้วยกันครับดังที่ผมเรียนให้ทราบมาแล้ว
ครับในระหว่างนี้ที่ภาพจับพระเมรุมาตรเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเห็นว่าได้เจ้าพนักงานได้ปิดพระวิสูตรพระฉากโดยรอบพระเมรุมาตร
ผมเข้าใจว่าเราน่าจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบต่อไปซะเลยนะครับว่า ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องอะไรต่อไปล่ะครับ
ครับเมื่อ ประกอบพระโกศจันทร์แต่งตั้งแวดล้อมด้วยฉัตรดอกไม้สดสี่มุมแล้วก็มีนายทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เข้ายืนยามถวายพระเกียรติยศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเปิดฉากพระวิสูตรเมื่อเวลาที่เปิดฉากพระวิสูตรนั้นก็จะหยุดประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปีกลองชนะ แล้วก็นายทหารปืนใหญ่ที่ยิงปืนถวายพระเกียรติยศตั้งแต่วินาทีที่เคลื่อนพระมหาพิชัยราชรถ จากพระพลายกหน้าวัดพระเชตุพนก็จะได้หยุดยิงนะครับ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเวนพระเมรุมาตรนั้นนะครับที่เห็นอยู่ในภาพบนจอโทรทัศน์ขณะนี้ก็คือ โถงบนพระที่นั่งทรงธรรมซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของพระเมรุมาตรที่เห็นอยู่นี้ก็คือตำแหน่งเฝ้าของพระบรมวงศานุวงศ์และก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทางด้านขวามือของจอโทรทัศน์นั้นดูเหมือนจะเป็นที่นั่งของคณะองคมนตรีนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่แถวหน้าสามพระองค์นี้ก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ ชั้นผู้ใหญ่ทรงสายสะพายเต็มยศเครื่องขัตติราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์8นายแห่นำเสด็จพระราชดำเนินเพื่อเสด็จพระดำเนินขึ้นบน พระเมรุมาตรถวายราชสักการะพระบรมศพครับ
อันนี้ยังไม่เป็นการถวายพระเพลิงนะครับแต่เป็นการเสด็จพระราชดำเนินขึ้นถวายราชสักการะพระบรมศพ
ครับ
หลังจากที่ได้เปลื้องพระรองทองใหญ่ออกและประกอบพระโกศไม้จันทร์เพื่อรอการถวายพระเพลิงในตอนเย็นและตอนค่ำเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ครับที่เห็นอยู่ตรงใจกลางของพระเมรุมาตรในขณะนี้นั้นเจ้าพนักงานถวายแต่งประกอบพระโกศไม้จันทร์แล้วก็แวดล้อมด้วยฉัตรดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกำลังเสด็จพระดำเนินขึ้นเพื่อถวายบังคมพระบรมศพครับ
ครับ
ทรงจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพ ช่วงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของพระราชพิธีในช่วงเช้านี้นะครับเพราะว่า ได้มีการอัญเชิญพระโกศพระบรมศพจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมาประดิษฐานที่พระเมรุมาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ พระอภิธรรมเช่นนี้เว้นระยะทุก3ชั่วโมงต่อเนื่องกันไปนะครับ
ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือความวิจิตรพิสดารฝีไม้ลายมือในทางศิลปะช่างไทยนะครับที่ถวายแต่งพระโกศไม้จันทร์แวดล้อมด้วยฉัตรดอกไม้สี่มุมแล้วก็เหนือพระโกศไม้จันทร์นั้นก็มี สัตปดลเศวตฉัตรที่แต่งด้วยดอกไม้ขาวนะครับ
ครับมีเกร็ดที่ได้ยินได้
เรื่องดอกไม้สดนั้นเป็นหน้าที่ของสำนักพระราชวังครับ
ครับ อันนี้เป็นมุกอีกด้านหนึ่งนะครับของพระเมรุมาตร
ครับ
ซึ่งสร้างเป็น ศาลาหรือปราสาททรงจตุรมุขหรือสี่มุมด้วยกัน
ลำดับนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกำลังจะเสด็จพระราชดำเนินกลับนะครับเสด็จพระดำเนินลงทางมุกด้านหลังของพระที่นั่งทรงธรรม